ครับ วันนี้ก็จะมา พาในเรื่องของการสร้างกลุ่มนะครับใน Facebook ของเรานะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่หน้ากลุ่มของ Facebook ก่อนเลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้ากลุ่มของ Facebook แล้วนะครับ ให้เรามองที่ 3 ขีดด้านขวาบนนะครับ หรืออของ iPhone อาจจะอยู่ 3 ขีดด้านขวาล่างนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ หรือใครจะกดรูปนี้ก็ได้นะครับ เป็นรูปของกลุ่มเหมือนกันนะครับ ให้กดเข้ามาตัวนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกคือการเริ่มสร้างกลุ่มนะครับใน Facebook เราจะกดคลิกเครื่องหมายบวกครับ เราจะเริ่มสร้างกลุ่มกันเลยนะครับ พอกดเครื่องหมายบวกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่าสร้างกลุ่ม เราจะกดคลิกคำว่าสร้างกลุ่มนะครับ กลุ่มสาธารณะหรือกลุ่มส่วนตัวนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อกดคลิกมาแล้วนะครับ เราจะเริ่มตั้งชื่อกลุ่มครับ เราจะตั้งชื่อกลุ่มเป็น ชื่อสินค้านะครับ หรือว่าชื่อ keyword เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันนี้เราก็จะเริ่ม ตั้ง ชื่อกลุ่มนะครับ เราจะเริ่มทำกลุ่มของ ตัวดีบูนนะครับดีบูน กระดูกและข้อนะครับ อาการ รู้ทันนะครับ รู้ทันข้อเข่าเสื่อมแบบนี้ครับ ให้คนสนใจนะครับ เพื่อที่จะกดเข้ามาดูในกลุ่มของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกในส่วนของความเป็นส่วนตัวนะครับ เห็นไหมครับ ความเป็นส่วนตัวให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเลือกความเป็นส่วนตัวแล้วเขาจะมีให้2ตัวเลือกครับ คือในส่วนของสาธารณะนะครับ เราก็กดคลิกที่สาธารณะได้เลยนะครับ เมื่อคลิกสาธารณะเสร็จแล้วครับ ให้กดคำว่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่คำว่าสร้างกลุ่มครับ สร้างกลุ่ม กลุ่มของเราก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ เขาก็จะให้เราเริ่มเชิญสมาชิกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเชิญสมาชิกทีหลังก็ได้นะครับ ให้กดคำว่าถัดไปนะครับ ด้านขวาบน กดถัดไปนะครับ จากนั้นกดอัปโหลดรูปภาพหน้าปกนะครับ เราจะอัปโหลดรูปภาพหน้าปกนะครับ เกี่ยวกับ ดีบูนนะครับ นี่ดีบูน แล้วก็เลือกนะครับ รูปที่เราต้องการนี่เราจะเลือกรูปนี้ เหตุผลทำไมต้องเลือกดีบูนนะครับ แล้วก็กดบันทึกด้านขวาบนนะครับ เมื่อเลือกรูปเสร็จแล้วครับ บันทึกด้านขวาบน เมื่อเราเลือกรูปภาพปกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่าถัดไปด้านล่างนะครับ ให้กดคำว่าถัดไปด้านล่างนะครับ รูปปกก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว พอกดคำว่าถัดไปเสร็จแล้วครับ ก็จะมีคำอธิบายของกลุ่มนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้ เพิ่มคำอธิบาย เพื่อให้คนทราบว่ากลุ่มของคุณเกี่ยวกับอะไรนะครับ นี่เกี่ยวกับกระดูกนะครับ กระดูกและข้อเสื่อมลงตามวัยนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้ครับ ใส่เบอร์ไปด้วยก็ได้ถ้าเราจะให้เขาติดต่อนะครับ นะครับ โอเคครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ กดคำว่าถัดไปนะครับ ถัดไปด้านล่างนะครับ พอถัดไปด้านล่างแล้วครับ ก็จะมีให้เขียนอะไรสักหน่อยนะครับกำหนดแนวทางการสนทนาในกลุ่มและโพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ เราก็แตะที่เขียนอะไรสักหน่อย แล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลยครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกดคำว่าโพสต์ได้เลยนะครับ โพสต์ขวาบนนะครับ โอเค พอเราโพสต์เสร็จแล้วครับ อันนี้เขาก็จะโพสต์ไป ข้างล่างก็จะบอกสร้างโพสต์ต้อนรับเรียบร้อย เราก็พิมพ์กดจิ้มคำว่าเรียบร้อยลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราจิ้มคำว่าเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ เวลาเราต้องการดูกลุ่มของเราล่าสุดนะครับ เราก็ดึงแตะที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ดึงลงมาให้มันขึ้นวงกลมหมุนๆครับ คือการ refresh นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนดูครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเจอกลุ่มของเราแล้ว จากนั้นเราจะหาโพสต์นะครับ โพสต์ที่เกี่ยวกับดีบูนนะครับ มาใส่เพื่อที่จะสร้างโพสต์นะครับ ก่อนที่จะนำไปแชร์ ไปดึงคนเข้ากลุ่มต่างๆนะครับ นี่ลูกค้าเข้า ดีบูนนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเอารูปนี้ก็ได้ ครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้โพสต์ที่เราต้องการมาแล้วครับ เราก็กดคำว่าสร้างโพสต์นะครับ เห็นไหมครับ สร้างโพสต์สาธารณะนะครับ เราก็แตะจิ้มลงไปครับ จากนั้นมาแตะค้างตรงนี้ครับ เพื่อที่จะสร้างโพสต์นะครับ เอาเนื้อหามาวางก่อน ครับ เนื้อหามาวางเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเพิ่มรูปภาพลงไปนะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพตรงนี้ เราก็จิ้มนะครับ เลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราต้องการ นี่ครับ เลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราจะใช้คำว่าโพสต์ด้านขวาบนนะครับ โพสต์เลย เมื่อโพสต์เสร็จแล้วครับ ก็ลอง refresh ดูครับ เราก็จะเจอโพสต์ของเรานะครับ เมื่อเจอโพสต์ของเราเสร็จแล้วครับ อันนี้ครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในกลุ่มของเราเราก็สามารถแปลงเป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับการขายได้ หรือว่าไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้าใครจะแปลงมันก็จะเป็นโพสต์ที่สามารถเอาไปแชร์ลงใน Marketplace ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ครับ จากนั้นให้เรากดที่จุด 3 จุดขวาบนนะครับ เพื่อปักไว้เป็นโพสต์ที่แนะนำนะครับ กดจุด 3 จุดแล้วครับ ทำเครื่องหมายเป็นการประกาศก็ได้ นี่ครับ ตอนนี้โพสต์อยู่ในส่วนประกาศด้านบนแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นโพสต์นี้ตลอดเลยครับ โพสต์ที่เราประกาศไว้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็เริ่มสามารถที่จะแชร์โพสต์ได้ครับ วิธีการแชร์เราก็กดตรงนี้ครับคำว่าแชร์ แล้วก็เลือกไปยังกลุ่มต่างๆนะครับ กดแชร์ แล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มนะครับ แชร์ไปยังกลุ่มแล้วครับ เลือกกลุ่มที่เราต้องการจะแชร์ไปนะครับ เลือกเลย แต่เราต้องมีกลุ่มที่เราค้างเข้าไว้อยู่นะครับ โอเค อย่างเช่นผมอันนี้กลุ่มขายของออนไลน์ฟรีนะครับ แล้วเราก็โพสต์เลยครับ กดคำว่าโพสต์เลยนะครับ เมื่อโพสต์เสร็จแล้วก็สามารถไปกลุ่มอื่นๆได้อีกนะครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นนี่ครับ เป็นโพสต์แบบให้มีให้แปลงแบบนี้ครับ เราอาจจะลองแปลงดูนะครับ เดี๋ยวลองกดแปลงดู พอแปลงแล้วครับนะ refresh หน้าจอหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลื่อนดูซิ เห็นไหมครับ เขาก็จะเป็นมีให้ดูกิจกรรมนะครับ เราลองกดคำว่าดูกิจกรรมครับ เขาจะสามารถแชร์เนี่ยเขาจะมีว่าทำเครื่องหมายว่าขายแล้วหรือเปล่านะครับ จะสามารถโปรโมทยิงใน Marketplace ได้ด้วยนะครับ แต่นี้เราไม่เอา เราบอกจะแชร์อย่างเดียว เรากดคำว่าแชร์โอเคครับ เหมือนกันครับ ก็สามารถแชร์ได้เหมือนกัน แต่ถ้ากดแปลงแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ โพสต์เราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ มีด้านล่างขึ้นมา เราก็เริ่มแชร์ได้เลยครับ ลูกค้าก็จะเข้ามาครับ สมาชิกก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็อย่าลืมเชิญสมาชิกด้วยนะครับ เชิญสมาชิก แล้วก็เนี่ยครับ รูปโล่ตรงนี้ครับ ด้านขวาบนเห็นไหมครับ ขวาบนนี่ขวาบน ก็จะมีเราก็กดเข้าไปดูได้ครับ เขาจะมีบอกการรายงานต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ครับ รูปฟันเฟืองขวาบนนะครับ ฟันเฟืองขวาบนสามารถแก้ไขกลุ่มได้ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เริ่มสร้างกลุ่มแล้วก็เริ่มแชร์โพสต์ของเราต่างๆ ได้เลยครับทำแนะนำก็โพสต์สักวันละ2ครั้งก็ได้ครับ เช้าเย็นแล้วก็เริ่มแชร์โพสต์ครับ ก็แนะนำให้แชร์เป็นโพสต์ที่สามารถดึงดูดผู้คนนะครับ เป็นแนวให้ความรู้ก็ได้ ให้เขาเข้ามาติดตามกลุ่มของเราครับ ชื่อเพจเราก็ต้องน่าติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ